จานลุยจิดอนนารุมมาออกมาเปรยถึงโอกาสในการย้ายทีมช่วงซัมเมอร์นี้ ท่ามกลางกระแสข่าวเชื่อมโยงกับสโมสรในพรีเมียร์ลีก อนาคตของผู้รักษาประตูทีมชาติอิตาลีกับปารีสแซงต์แชร์กแมงยังคงไม่แน่นอน หลังสัญญากำลังเข้าสู่ปีสุดท้าย โดย เปแอสเช พยายามครั้งสุดท้ายที่จะรั้งตัวไว้กับสโมสร ด้วยข้อเสนอสุดท้าย พร้อมคำขาด แต่จุดเปลี่ยนสำคัญคือมีการลดค่าเหนื่อยด้วย ส่งผลให้หลายสโมสรตกเป็นข่าวว่าเตรียมใช้โอกาสจากอนาคตที่ไม่แน่นอนของดอนนารุมมารวมไปถึงทีมจากพรีเมียร์ลีกอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ล่าสุดเลกิปรายงานว่าอดีตนายด่านเอซีมิลานได้พูดคุยถึงความเป็นไปได้ที่จะย้ายไปเล่นในอังกฤษเช่นเดียวกับเพื่อนร่วมทีมชาติอิตาลีรายอื่นๆ และการเปิดเผยนี้เกิดขึ้นหลังจากที่ไม่สามารถหาข้อตกลงกับ เปแอสเช ได้ หลังจากคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาครอง สัญญาใหม่หรือย้ายทีมเราจะรอดูว่าอะไรจะเกิดขึ้น ผมไม่รู้ ตอนนี้ถึงเวลาที่จะสนุกกับฤดูกาลมหัศจรรย์นี้แล้ว ผมจะไปเที่ยวพักร้อนแล้วค่อยมาว่ากัน ภาพจาก Facebook PSG ปารีสแซงต์แชร์กแมง
ติดตามต่อกดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN